อัญญาบอนสีสวัสดีครับพบกับอัญญาบอนสีใน อี พี ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว ที่ลูกค้าหลายๆท่านนะครับถามมาว่ากระถาง แปด นิ้ว ทำไมยังไม่เห็นจำหน่ายนะครับช่วงนี้ อัญญาบอนสีงดน้ำในช่วงเดือน มกรานะครับ ธันธันวาและก็มกราในช่วงหน้าหนาวนะครับ งดน้ำให้เขายุบแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ตอนนี้ หลังจากเริ่มลดน้ำแล้วเขาก็จะเริ่มขึ้นมาใหม่แบบนี้นะครับเดี๋ยว ต้องอีกสักระยะหนึ่งนะครับสักประมาณสักหนึ่งถึงสองเดือน ประมาณมีนานะครับ มีนาเมษานะครับจะเริ่มมี แต่ปีนี้มีไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่าโซนแม่พันธุ์ ถึงตรงนี้นะครับตรงป้ายแม่พันธุ์เนี่ย จนถึงสุดๆเลยนะครับ มีไม้ใหม่ทยอยเริ่มออกมาตั้งตัวนี้ก็เป็นไม้ที่จะผ่า ตัวนี้เป็นชุดไม้ใหม่ที่ยังไม่เคยมีนะครับมีอย่างละหนึ่งถึงสองกระถางส่วนนี้คือไม้ผ่าปกติ กระถางละหนึ่งสายพันธุ์นะครับควักหัวมารวมกันไว้แล้ว แต่สำหรับลูกค้าที่ รอไม้กระถางแปดนิ้วนะครับเดี๋ยว รออีกสักนิดนึงนะครับเริ่มงอกแล้ว หลังจากงดน้ำให้เขายุบลงไปแล้วขึ้นมาใหม่ เพื่อให้เขาได้พักนะครับถ้าหัวเขาไม่ค่อยได้ถ้าหัวเขาไม่ได้พัก โอกาสที่เขาจะ ทิ้งหัวมีค่อนข้างที่จะเยอะ ก็ให้เขาพักลงไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ แต่บางสายพันธุ์นะครับก็จะขึ้นมาเร็วกว่าปกตินะครับ อย่างแก้วมังกรครับ สีที่สวยแต่คราบน้ำค่อนข้างที่เยอะนะครับแต่ถ้าวันไหนที่พ่อค้า นำมาลงคลิปใหม่เดี๋ยวพ่อค้าก็จะเช็ดให้นะครับ เช็ดทำความสะอาดให้สวยๆอันนี้อัปเดตให้นะครับสำหรับไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว พื้นโรงเรือนของอัญญาบอนสีตอนนี้ก็จะเต็มด้วยเต็มไปด้วยนะครับ มอสนะครับ สำหรับ คนที่ทำบอนไซนะครับเขาก็จะมาขอไป เพื่อที่จะไปโปะ เพื่อที่จะไปปิดหน้าดินของต้นบอนไซนะครับให้เป็น มีตะไคร่น้ำสวยๆ ก็จะมาแซะๆเอาไปเรื่อยๆนะครับ มีพี่ๆที่อยู่ตรงนี้นะครับ เขาทำบอนไซขายหน่อโตๆสวยๆนะครับอย่างอาจารย์จูนี่ก็หน่อเบอร์เริ่มเลย ถ้าเกิดปล่อยให้เกิดขึ้นมาใหม่ก็จะมีดอกมาด้วยนะครับ เราต้องการใบก็จะเริ่ม มาทยอยตัดดอกนะครับ นี่ให้ดูปริมาณใบนะครับ ก็จะได้ใบประมาณนี้แต่ว่า ขาวๆแบบนี้เป็นคราบน้ำต้องเช็ดนะครับเช็ดแล้วก็จะได้สวยๆแบบนี้ เนื่องจากว่าปลาในสระมีปริมาณเยอะนะครับเขาก็จะ ทั้งกินอาหาร และก็ คุ้ยดินด้านล่างนะครับน้ำก็จะขุ่นอยู่ตลอดเวลาสำหรับปีนี้ สังเกตว่าน้ำจะขุ่นมากกว่าปกติสังเกตจาก คราบน้ำที่อยู่ตรงใบของบอนสีนะครับ
เดือนกุมภาพันธ์นะครับพ่อค้าขออนุญาตแถมเป็นหัวบอนสีนะครับถ้าหัวโตๆแบบนี้สองกระถางแถมหนึ่งหัวนะครับถ้าหัวเล็กๆแบบนี้ก็แถมกระถางละหนึ่งหัวนะครับโดยประมาณนะครับแรกๆพ่อค้าจะแถมสองกระถางต่อหนึ่งหัวก่อนถ้าหัวโตหมดนะครับขออนุญาตแถมเป็นหัวเล็กกระถางละหนึ่งหัวนะ
ก่อนจะนำเสนอขออนุญาตชี้แจงเราจัดส่งแบบแพ็คทั้งกระถางห่อด้วยกระดาษลังแพ็คลงกล่องกระดาษจัดส่งพัสดุ อี เอ็ม เอส โดยไปรษณีย์ไทยค่าจัดส่งมาเหมาคิดที่เจ็ดสิบบาทรับกี่กระถางก็ได้อัญญาบอนสีอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นระยะเวลาในการจัดส่งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา
ก็ได้
หนึ่งถึงสอง วันส่วนภาคใต้ใช้เวลา สองถึงสี่ วันขึ้นอยู่กับระยะทางอัญญาบอนสีมีบริการเก็บเงินปลายทางไว้ให้บริการไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับกรณีเก็บเงินปลายทางขอชี้แจงเพิ่มเติมเนื่องจากอัญญาบอนสีเน้นจำหน่ายไม้ที่อยู่ในคลิปเนื่องจากเป็นไม้ฟอร์มโตแต่ละกระถางจะมีความแตกต่างกันจำนวนต้นจำนวนหน่อขนาดลำต้นความด่างความป้ายจำนวนใบและราคาไม่เท่ากันดังนั้นลูกค้าต้องจดจำ อี พี และหมายเลขกระถางที่ลูกค้าต้องการเพื่อให้ได้บอนสีสวยๆต้นที่อยู่ในคลิปด้านบนขวามือเป็นหมายเลข อี พี และวันที่ที่ทำการรับชมด้านล่างขวามือเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสารเป็นเบอร์โทรเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้หรือจะทำการโทรเข้ามาให้ทางอัญญาบอนสีแอดไลน์ให้ก็ได้เช่นกันสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันที่กระถางที่หนึ่งครับ นางรักสดเทวีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางนางรักสดเทวีกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง นางรักสดเทวีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับนางรักสดเทวีกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับนางรักสดเทวีฟอร์มสองต้นในกระถาง นางรักสดเทวีกระถางที่สองฟอร์ม สองต้นในกระถางนางรักสดเทวีกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง นางรักสดเทวีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับนางรักสดเทวีกระถางที่สองกระถางนี้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ สุนทรภู่ฟอร์มสองต้นในกระถางสุนทรภู่ฟอร์มสองต้นในกระถางหนึ่งต้นโต กัดสีสวนสวยกับหนึ่งต้นเล็กด้านล่าง สุนทรภู่กระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับสุนทรภู่กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสุนทรภู่ฟอร์มสองต้นในกระถาง มณีมรกตฟอร์ม สองต้นในกระถางมณีมรกตฟอร์มสองต้นในกระถางด่างนิดหน่อยนะครับด่างเหลือง มณีมรกตกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับมณีมรกตกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง แม่ฟ้าหลวงฟอร์ม สองต้นกับสี่หน่อในกระถางแม่ฟ้าหลวงฟอร์มสองต้นกับสี่หน่อในกระถาง ออกโทนแข็งเขียวแม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบ กระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับแม่ฟ้าหลวงกระถางนี้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ ตุลาการฟอร์มสองต้นในกระถางตุลาการฟอร์มสองต้นในกระถาง ตุลาการกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับตุลาการฟอร์มสองต้นในกระถางตุลาการกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ฉัตรธินกรฟอร์มสองต้นในกระถางฉัตรธินกรฟอร์มสองต้นในกระถาง ฉัตรธินกรกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับฉัตรธินกรกระถางนี้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับหลอดใหม่เปิดด่างมาแล้ว มณีล้อมเพชรแผงฟอร์มสองต้นในกระถางมณีล้อมเพชรแผงฟอร์มสองต้นในกระถางมณีล้อมเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ มณีล้อมเพชรกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ มณีล้อมเพชรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางมณีล้อมเพชรกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง เป็นมณีล้อมเพชรแผงเช่นกันมณีล้อมเพชรกระถางนี้ให้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ มณีล้อมเพชรแผงกระถางนี้ไปที่ราคาสี่สิบเก้าบาทครับ เศรษฐีริมนาคฟอร์มสองต้นในกระถางเศรษฐีริมนาคฟอร์มสองต้นในกระถาง เศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับเศรษฐีริมนาคกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับเศรษฐีริมนาคฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์การุณาตกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางยักษ์การุณาตกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง กาบหลุดนะครับมีกาบหนึ่งหนึ่งใบ ยักษ์การุณาตกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับยักษ์การุณาตกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ฟอร์มสองต้นในกระถาง ยักษ์การุณาตกระถางที่สองฟอร์ม สองต้นในกระถางยักษ์การุณาตกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางยักษ์การุณาตกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบบาทครับยักษ์การุณาตกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบบาทครับ ชมพูพานคลองเมืองกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางชมพูพานคลองเมืองแบบใบยาวกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง ชมพูพานคลองเมืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับชมพูพานคลองเมืองกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ ชมพูพานคลองเมืองกระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถางชมพูพานคลองเมืองกระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถางเป็นชมพูพานคลองเมืองใบยาวครับชมพูพานคลองเมืองกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับชมพูพาน ชมพูพานคลองเมืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ฤาษีมงคลฟอร์มสองสามต้นในกระถางฤาษีมงคลกระถางที่หนึ่งฟอร์มสามต้นในกระถาง ฤาษีมงคลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับฤาษีมงคลกระถางนี้ฟอร์มสามต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบ บาทครับฤาษีมงคลกระถางที่หนึ่งฤาษีมงคลกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางฤาษีมงคลกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ฤาษีมงคลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับฤาษีมงคลกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับ พรเจ้าสัวกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กในกระถางพรเจ้าสัวกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กในกระถาง พรเจ้าสัวหลอดใหม่เริ่มเปิดด่างมาแล้วพรเจ้าสัวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับพรเจ้าสัวกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้า บาทครับ พรเจ้าสัวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางพรเจ้าสัวกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง เป็นหนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็ก เริ่มเปิดด่างมาแล้วพรเจ้าสัวกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับพรเจ้าสัวกระถางที่สองกระถางนี้ไปที่ราคาห้าสิบเก้า บาทครับ วันนี้แม่ขลาฟอร์มสองต้นในกระถางมณีแม่ขลาฟอร์มสองต้นในกระถาง มณีแม่ขลากระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบ บาทครับมณีแม่ขลาฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบ บาทครับ ท้าวจันทชนฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางท้าวจันทชาท้าวจันทชนฟอร์มสองต้นกับหนึ่งหน่อเล็กๆด้านข้างในกระถาง ป้าย หนึ่งต้นท้าวจันทชนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้า บาทครับกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้า บาทครับ มนบางแสนสายลุ้นฟอร์มสองต้นในกระถางมนบางแสนสายลุ้นฟอร์มสองต้นในกระถาง มนบางแสนกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับมนบางแสนกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้า บาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง บุพเพสันนิวาสฟอร์มสองต้นในกระถางบุพเพสันนิวาสสายลุ้นฟอร์มสองต้นในกระถาง บุพเพสันนิวาสกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับบุพเพสันนิวาสกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้า บาทครับบุพเพสันนิวาสสายลุ้นกระถางที่หนึ่ง บุพเพสันนิวาสกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางบุพเพสันนิวาสกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง มีเปิดด่างมานิดหน่อยบุพเพสันนิวาสกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้า บาทครับ บุพเพสันนิวาสกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้า บาทครับ หงส์ดรุณกระถางที่หนึ่งฟอร์ม หนึ่งต้นโตกับหนึ่งต้นเล็กในกระถางหงส์ดรุณกระถางที่หนึ่งฟอร์มหนึ่งต้นโตหนึ่งต้นเล็กในกระถางกัดสีเต็มมาแล้ว หงส์ดรุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา ห้าสิบเก้า บาทครับหงส์ดรุณกระถางที่หนึ่งกระถางนี้ไปที่ราคาห้าสิบเก้า บาทครับ หงส์ดรุณกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางหงส์ดรุณกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางกัดสีเต็มมาแล้ว หงส์ดรุณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อย บาทครับหงส์ดรุณกระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย บาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง กวนอูฟอร์มสองต้นในกระถางกวนอูฟอร์มสองต้นในกระถาง กวนอูกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย บาทครับกวนอูฟอร์มสองต้นในกระถางกวนอูกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อย บาทครับ บันดาลทรัพย์ ฟอร์มสามต้นในกระถางบันดาลทรัพย์ฟอร์มสามต้นในกระถาง บันดาลทรัพย์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบ บาทครับบันดาลทรัพย์ฟอร์มหนาๆฟอร์มสามต้นในกระถาง กระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยสิบ บาทครับ เขื่อนสิริกิติ์ฟอร์มสองต้นในกระถางเขื่อนสิริกิติ์ฟอร์มสองต้นในกระถาง เขื่อนสิริกิติ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเขื่อนสิริกิติ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับเขื่อนสิริกิติ์ฟอร์มสองต้นในกระถาง ไมยราบคลองเมืองฟอร์มสองต้นในกระถางไมยราบคลองเมืองฟอร์มสองต้นในกระถาง ไมยราบคลองเมืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับไมยราบคลองเมืองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับ กวักบัวทองฟอร์มห้าต้นในกระถางกวักบัวทองฟอร์มห้าต้นในกระถางฟอร์มกอแบบนี้ กวักบัวทองกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับกวักบัวทองฟอร์มกอฟอร์มห้าต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ท้าวมหาพลฟอร์มสองต้นในกระถางท้าวมหาพลฟอร์มสองต้นในกระถาง ท้าวมหาพลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับท้าวมหาพลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับท้าวมหาพลฟอร์มสองต้นในกระถาง หนุมานประสานกายฟอร์มสองต้นในกระถาง หนุมานประสานกายฟอร์มสองต้นในกระถางป้ายหนึ่งต้น ไม่ป้ายหนึ่งต้น หนุมานประสานกายกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับหนุมานประสานกายฟอร์มสองต้นในกระถาง ต้นป้ายใบดกๆกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับหนุมานประสานกายฟอร์มสองต้นในกระถาง วิจิตรจินดาฟอร์มสองต้นในกระถางวิจิตรจินดาฟอร์มสองต้นในกระถางหลอดใหม่ก็ป้ายมาแล้ว วิจิตรจินดาป้ายน้อยกระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับวิจิตรจินดากระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับฟอร์มสองต้นในกระถาง ละอองทรายฟอร์มสองต้นในกระถางละอองทรายฟอร์มสองต้นในกระถาง ละอองทรายกระถางนี้ให้ไปที่ราคากระถางนี้จัดโปรให้ที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับละอองทรายกระถางนี้ จัดโปรให้ที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับละอองทรายฟอร์มสองต้นในกระถาง ไก่มงคลฟอร์มสองต้นในกระถางไก่มงคลฟอร์มสองต้นในกระถาง ไก่มงคลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับไก่มงคลฟอร์มสองต้นในกระถางไก่มงคลกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ไก่มงคลกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางไก่มงคลกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ไก่มงคลกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับไก่มงคลกระถางที่สองกระถางนี้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ พญาพันวังกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางพญาพันวังกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถาง พญาพันวังกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับพญาพันวังกระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นในกระถางพญาพันวังกระถางนี้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ พญาพันวังกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางพญาพันวังกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง พญาพันวังกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับพญาพันวังกระถางที่สองกระถางนี้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับพญาพันวังฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่สอง ช้างเอราวัณฟอร์มสองต้นในกระถางช้างเอราวัณฟอร์มสองต้นในกระถาง ช้างเอราวัณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับช้างเอราวัณกระถางนี้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับช้างเอราวัณฟอร์มสองต้นในกระถาง ช้างเอราวัณกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางช้างเอราวัณกระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง ช้างเอราวัณกระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับช้างเอราวัณฟอร์มสามต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ท้าพันตาฟอร์มสามต้นกับสองหน่อในกระถางท้าพันตาฟอร์มสามต้นกับสองหน่อในกระถาง ท้าพันตากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับท้าพันตากระถางนี้กระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ ท้าพันตากระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถางท้าพันตากระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถาง ท้าพันตากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับท้าพันตากระถางที่สองฟอร์มสามต้นในกระถางกระถางนี้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ม่านนางพิมพ์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสองต้นฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อในกระถาง ม่านนางพิมพ์กระถางที่หนึ่งฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางม่านนางพิมพ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับม่านนางพิมพ์ฟอร์มสามต้นกับหนึ่งหน่อในกระถางกระถางที่หนึ่งให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ ม่านนางพิมพ์กระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถางม่านนางพิมพ์กระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถาง ม่านนางพิมพ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับม่านนางพิมพ์กระถางที่สองฟอร์มสี่ต้นในกระถางกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ แดงอันดาฟอร์มสองต้นในกระถางแดงอันดาฟอร์มสองต้นในกระถาง แดงอันดากระถางนี้ให้ไปที่ราคา แปดสิบบาทครับแดงอันดากระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับแดงอันดาฟอร์มสองต้นในกระถางกระถางที่หนึ่ง แดงอันดากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางแดงอันดากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถาง แดงอันดากระถางนี้ให้ไปที่ราคาแดงอันดากระถางนี้ให้ไปที่ราคาแปดสิบบาทครับสีสมบูรณ์ฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นสีสมบูรณ์แผงเขียวหนึ่ง แผงเป็นทุ่งสีทองอีกหนึ่งสีสมบูรณ์กระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับ สีสมบูรณ์แผงเขียวกับทุ่งสีทองนะครับทุ่งสีทองนี้ก็แผงมาจากสีสมบูรณ์ กระถางนี้ให้ไปที่ราคาห้าสิบเก้าบาทครับทุ่งสีทองกับสีสมบูรณ์แผงเขียวมนกิติยาฟอร์มสองต้นในกระถาง มนกิติยาฟอร์มสองต้นในกระถาง มนกิติยากระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบบาทครับมนกิติยากระถางที่หนึ่งกระถางนี้ให้ไปที่ราคาเก้าสิบบาทครับ มนกิติยากระถางที่สองฟอร์มสองต้นในกระถางฟอร์มโตๆใบดกๆพุ่มสวยๆมนกิติยา กระถางที่สองฟอร์ม สองต้นในกระถางมนกิติยากระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับมนกิติยากระถางที่สองกระถางนี้ให้ไปที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ลุงสุรีฟอร์มสองต้นในกระถางลุงสุรีฟอร์มโตฟอร์มสองต้นในกระถางดูนิ้วพ่อค้ากับลำต้น ลุงสุรีกระถางนี้ให้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับลุงสุรีกระถางนี้ไปที่ราคา เก้าสิบ บาทครับลุงสุรีฟอร์มสองต้นในกระถางเป็นกระถางสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อบอนสีติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เป็นทั้งไลน์และเบอร์โทร ลูกค้าสามารถทยอยรับและก็ฝากพ่อค้าไว้หรือว่าจะทยอยรับไปเรื่อยๆฝากพ่อค้าไว้ก่อนจนกว่าจะได้ครบตามจำนวน แล้วค่อยให้พ่อค้าทำการจัดส่งให้คิดค่าจัดส่งเหมาๆที่เจ็ดสิบบาทเท่าเดิม สำหรับวันนี้ทางอัญญาบอนสีต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ